บ้านนาน้อย ต่ายอรทัยเผยข่าวดีตอบสถานะกับไผ่พงศธรค่ะ เพื่อนๆแฟนๆเนี่ยจิ้นกันหนักมากนะคะ รักใหม่เริ่มจากเป็นเพื่อนร่วมงานจริงหรือไม่ ความสัมพันธ์ล่าสุดกับไผ่พงศธรเป็นอย่างไร หลังเลิกกับแฟนนอกวงการ นักร้องลูกทุ่งสาวขวัญใจแฟนๆค่อนประเทศ ยังต่ายอรทัยวันนี้ก็จะมาอัปเดตแถมงานหดรายได้หาย ชวดเงินไปหลายล้านบาท พร้อมเผยสถานะหัวใจที่ยังไม่แน่นอน ยอมรับกลัวเป็นโสดตลอดชีวิตเอามากๆ ต้นปีพร้อมกับโพสต์ภาพกระต่ายมีน้ำตาเกิดอะไรขึ้น ต่ายก็บอกว่าก็มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ คือเลิกกับแฟนตรงๆเลย เราก็รู้สึกว่าคนนี้แหละ เราคิดว่าเราดูดีแล้วนะ รู้สึกมั่นใจด้วยความที่ฟีลมันเป็นเพื่อนกัน คือเข้าใจมุมความรู้สึกทุกอย่าง เราไม่คิดว่าเราจะไปเห็นในสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อน เกิดอะไรขึ้น เราคิดว่าเราดูแล้วแหละ ดูดีแล้ว แต่ด้วยความที่เราไม่ตาม ไม่ไปสืบดูหรืออะไรให้รู้ มุมนี้คือไม่อยากจะโทษใคร เพราะคิดว่าต่างคนต่างต้องมีเหตุผลด้วยของใครของมัน ของต่ายเองคิดว่าเราไม่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรมากมาย เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับคนเป็นแฟน แต่ว่าการที่เราสบายเกินไป เราอาจจะไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงที่เราบอกว่าเราไม่ชอบตาม ไม่ชอบสืบ แต่สิ่งที่เรารู้คืออะไร ก็เห็นในสื่อค่ะ คือปีใหม่พอดีแฟนของเขาโพสต์ว่าตื่นได้แล้ว กินเยอะแล้ว ฉลองหนักไปอะไรอย่างนั้น แฟนของเขาแล้วเราไม่ใช่แฟนหรอ ก็ใช่ค่ะ ก็เลยคิดว่าต่างคนต่างมีเหตุผล แต่ต่ายก็คิดว่าโอเค เราเห็นภาพนี้แล้ว มันแค่ไปต่อด้วยกันไม่ได้ เชื่อว่าหลายคู่ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ก็ไปต่อด้วยกันยากค่ะ ก็เลยถอยดีกว่า ทำไมถึงโพสต์ เราอยากสร้าง deadline ให้กับตัวเองจบแล้ว เราจะเริ่มต้นใหม่ เราจะต้องเข้มแข็ง และเขาตามไหม ไม่แน่ใจว่าตามไหม แต่มีแว่วๆกับพี่สนิทค่ะ ก็แสดงว่าตลอด2ปีเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นคนเดียวในการใช้ชีวิตของเขา ก็คงประมาณนั้นมั้งคะ เราก็รู้สึกมั่นใจ เราอาจจะมีเคลือบแคลงใจกันบ้าง แต่มันเป็นมุมของผู้ชาย อาจจะมีเหตุผล เราก็คิดว่าคงไม่เป็นแบบเรื่องอื่น ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องอื่น เรื่องนั้นเรื่องนี้ ตอนนั้นความรู้สึกของเราเสียใจไหม เสียดายไหม ไม่ได้เสียดายขนาดนั้นค่ะ คือเสียใจสุดๆ เพราะว่าเราคิดว่าใช่แล้ว เราเองก็ไม่ใช่เด็กๆ ก็คุยกันด้วยเหตุผล และความรู้สึกที่มันมีให้กัน มันไม่ได้ลุ่มหลง มันเป็นเรื่องราวที่วางอนาคต คือคุยกันไม่ใช่เล่นกันนะ ค่อนข้างจริงจัง เราเสียใจกับการให้เขาในการรับมันไม่เท่ากัน เลยมีความรู้สึกมันไปต่อด้วยกันยาก ผ่านมา 6-7 เดือนแล้วให้อภัยเขาได้ยัง เอาจริงๆก็ไม่โกรธค่ะ คนทุกคนต้องมีชีวิต มีความคิด มีเหตุผลของตัวเอง ว่าเราไปไม่ได้แค่นั้นเองก็ถอยออกมาเริ่มต้นใหม่ แหมงานนี้หลายคนเองนะคะ ก็ลุ้นว่าอยากให้เขามีโอกาสได้พบกับความรักดีสักทีค่ะ ก็มีโอกาสถามถึงคู่จิ้นอย่างคุณไผ่พงศธรว่าใช่หรือไม่ คู่จิ้นก็คือคู่จิ้นค่ะ คู่จริงเขามีอยู่แล้ว เรียกว่าแฟนได้ไหม คือยังไม่ถึงขนาดนั้นต้องใช้เวลาอีกนานกว่าเราจะบอกได้ว่าเป็นอะไรกันจริงๆ ตอนนี้คุยกันได้นานเท่าไหร่แล้ว ต่ายบอก จริงๆมันไม่คุยถึงขนาดนั้น ไม่ได้ถึงขนาดคุยค่ะ ก็เริ่มจากการทำงานนี่แหละ คุยกันเป็นเพื่อนเริ่มสนิทมากขึ้น ก็เริ่มจากตัวเขาก่อน คุยพิเศษมากขึ้น ถ้านับจริงๆรวมตั้งแต่เริ่มรู้จักกัน เริ่มเข้ามาช่วยงานกัน 2 ปี แสดงว่าถ้าเกิดเราจะเลือกคู่นี้ในครั้งนี้อาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นใช่ไหม ต่ายก็บอกมันไม่ได้เริ่มจากการอยู่ดีๆมาจีบเป็นแฟน มันเกิดจากการที่เรามีปัญหาเรื่องงาน แล้วเราหาที่ปรึกษา พอช่วยงานก็ยังคงเป็นเพื่อนร่วมงานกัน หลังจากนั้นก็เป็นเพื่อนจริงๆ สนิทแล้วก็พยายามขยับสถานะขึ้น เราก็ต้องดูท่าทีมันก่อนนิดนึงว่ามันจะเป็นไปแนวไหน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของสาวต่ายออกมาเปิดเผย ก็เป็นกำลังใจให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ